ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสาม บังเอิญเจอฮานลี่โบกมือทั้งสองข้างย่ามสัตว์อสูรหลายใบลอยออกมากลางอากาศจากนั้น ประสานมือร่ายอาคมย่ามพวกนั้นจึงเปิดออกพร้อมกัน แมลงกลืนทองจำนวนนับไม่ถ้วนบินออกมากลายเป็นเหมือนกลุ่มเมฆสีทองเงิน ลอยอยู่กลางอากาศพร้อมประกายระยิบระยับสวยงามไปฮานลี่มองฝูงแมลงกลืนทองตรงหน้าเขาชี้ไปทางทะเลทรายข้างหน้าออกคำสั่ง ด้วยความมั่นใจด้วยจำนวนที่มีแมลงกลืนทองเทียบมดเหล็กไฟพวกนั้นไม่ได้เลย เสียงหึ่งดังขึ้นกลุ่มเมฆสีทองเงินบินไปข้างหน้าด้วยความเร็วแผ่กระจายปกคลุม พื้นดินแต่ยังไม่ทันบินลงฝูงแมลงสีดำก็บินขึ้นออกมารับทับแมลงกลืนทอง ในจังหวะที่ฝูงแมลงทั้งสองฝ่ายปะทะกันฝูงมดเหล็กไฟขยับตัวก่อนพ่นเพลิงสลัว เข้าล้อมฝูงแมลงกลืนทองมดเหล็กไฟคงรู้ความน่ากลัวของแมลงกอลือนอทองจึงชิงลงมือโจมตีเสียก่อน ถ้าเป็นแมลงชนิดอื่นถ้าถูกเพลิงชนิดนี้โจมตีถึงแม้จะไม่ตายทั้งหมดแต่ก็ต้อง บาดเจ็บสาหัสแมลงกลืนทองกลับไม่สะทกสะท้านอะไรเลยกลับกันพวกมันกลืนกินเพลิงพวก นั้นจนหมดจากนั้นก็พุ่งเข้าโจมตีมดเหล็กไฟ ฝูงแมลงทั้งสองสีพุ่งเข้าปะทะกันผสมปนเปรวมกันเป็นกลุ่มเดียวกันมีเสียง แหลมสูงดังสนั่นซากแมลงค่อยๆทยอยตายตกลงมาเรื่อยๆส่วนใหญ่เป็นมดเหล็กไฟที่ตายเยอะ กว่าส่วนแมลงกลืนทองตายน้อยมากการต่อสู้นี้แมลงกลืนทองเป็นฝ่ายได้เปรียบไม่นานนักก็มีโอกาสชนะอีกฝ่ายได้ชัด มดเหล็กไฟเห็นสถานการณ์ไม่ดีพวกที่เหลือจึงส่งเสียงเบาๆรวมตัวกันเป็นลูกธนู สีดำอันหนึ่งพวกมันเปลี่ยนเป็นลูกศรเพื่อจะบุกทะลวงหนีออกไปแต่ในตอนนี้เอง กระบี่สีมรกตพุ่งมาจากบนฟ้าฟันตัดเข้าที่ก้านธนู ลูกศรกระเทือนความเร็วเริ่มลดลงในช่วงเวลาไม่นานนี้ฝูงแมลงกลืนทองก็ไล่ตามมาทันล้อมธนูเอาไว้ ในพริบตาเสมือนธนูสีดำจมอยู่ภายใต้มหาสมุทรสีทองเงินเมื่อฝูงแมลงเริ่ม สลายตัวออกก็ไม่เห็นร่องรอยของธนูอีกแล้วตอนนี้ฮานลี่จึงเริ่มเดินเข้ามาช้าๆเขามองซากแมลงนอนตายบนพื้นลูบคางของเขาเหมือนกำลังใช้ความคิดบางอย่าง แมลงกลืนทองตายไปไม่มากนักประมาณหลักร้อยเท่านั้นความสูญเสียจำนวน เท่านี้เขาก็ไม่สนใจด้วยซ้ำดูท่าแมลงกลืนทองจะร้ายกาจกว่ามดเหล็กไฟไม่มากนัก แล้วจำนวนของแมลงกลืนทองจะเป็นตัวตัดสินเป็นตายในการต่อสู้ครั้งต่อไปเพราะ มดเหล็กไฟมีจำนวนมากกว่าถึงสิบเท่าพวกมันจึงได้เปรียบมากกว่า หลังจากวิเคราะห์เสร็จแล้วฮานลี่จึงมีสีหน้าผ่อนคลายลงดูท่าอาศัยแมลงกลืน ทองผ่านทะเลทรายนี้ได้หายห่วงเขามองซากแมลงที่กองเต็มพื้นหรี่ตาลงก่อนส่งเสียงสั่ง ฝูงแมลงสีทองเงินส่งเสียงดังซ่าก่อนบินลงบนพื้นแล้วจัดการกินซากมดเหล็กไฟ จนไม่เหลือกลับเข้าในย่ามสัตว์อสูรของฮานลี่อีกครั้ง ฮานลี่เก็บย่ามไว้ข้างเอวจากนั้นก็มองดูทะเลทรายดำตรงหน้าก้าวเดินต่อไป อย่างไม่ลังเลหนึ่งวันหลังจากนั้นฮานลี่เดินทางอยู่กลางทะเลทรายส่วนลึกเงยหน้ามอง ท้องฟ้าอย่างไร้สีหน้ายืนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนบนฟ้ากำลังมีการต่อสู้ของฝูงแมลงที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เขาเข้ามาในทะเลทรายแห่งนี้ แมลงกลืนทองและมดเหล็กไฟที่มีจำนวนรวมกันมากถึงหลายแสนตัวกำลังต่อสู้ กันอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่กลางอากาศตรงหน้านี้ ซากแมลงทยอยตกลงมาตายบนพื้นอย่างไม่หยุดหย่อนจนปกคลุมทั่วบริเวณมอง ไม่เห็นพื้นทะเลทรายเป็นฉากการต่อสู้ที่น่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงมากหว่างคิ้วของฮานลี่มีประกายความอึมครึมสายหนึ่งพาดผ่านโดยไม่รู้ตัว ถึงจะเป็นเวลาเพียงช่วงสั้นๆแต่เขาต้องเสียแมลงกลืนทองไปเกือบหมื่นตัวแทบทุก ระยะที่เขาเดินไปสักพักหนึ่งจะเจอฝูงมดเหล็กไฟเสมอ บางครั้งก็มีจำนวนสองสามพัน ไปจนถึงหลักหมื่นแต่ครั้งนี้เจอฝูงใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา มีประมาณห้าหกหมื่นตัว ดูท่าหลังจากศึกนี้แมลงกลืนทองของเขาจะต้องตายลงไปอีกเจ็ดแปดพันตัว มีหน้าฮานลี่ถึงรู้สึกปวดใจกว่าแมลงกลืนทองจะฝักไข่อีกครั้งต้องใช้เวลานานมาก ทีเดียวไม่รู้ว่าต้องรออีกนานเท่าไหร่ถึงจะได้ฝูงแมลงมาเพิ่ม เวลาผ่านไปไม่นานมดเหล็กไฟก็พ่ายแพ้ไปเหลือไม่กี่พันที่ทะลวงวงล้อมบินหนี ไปตัวอื่นก็กลายเป็นอาหารอันโอชะของแมลงกลืนทองที่จัดการกินซากจนไม่เหลือ ฮานลี่ไม่อยากจะไปไล่ล่ามดพวกนั้นให้เหนื่อย กระตุ้นไข่มุกน้ำแข็งเหนือศีรษะ ปล่อยไอเย็นออกมาทำให้รู้สึกเย็นสดชื่นพร้อมเดินทางไปต่อ จากที่เขาประเมินตอนนี้เขาน่าจะเดินมาถึงส่วนกลางทะเลทรายแล้ว ดังนั้นถึงได้ เจอฝูงมดบินใหญ่ขนาดนี้วันนี้เขาต้องรีบเดินทางต่อไม่อย่างนั้นต้องเสียพลังไปกับ การใช้อาวุธกันไฟสองชิ้นพร้อมกันอีก ครั้งนี้เขามีสีหน้าสงสัยพลันเปลี่ยนทิศทางเดินไปทางเนินทรายเนินหนึ่งเมื่อเขาเดินมาถึงแล้วก็ขมวดคิ้วขึ้น เพราะไม่ไกลมากนักมีฝูงมดเหล็กไฟอีกฝูงหนึ่ง จำนวนไม่มากนักน่าจะเกือบเกือบหมื่นตัว พวกมันกำลังพุ่งเข้าโจมตีกลุ่มแสงสีฟ้าอ่อนอยู่ กลุ่มแสงเหมือนจะล้มลงกระพริบ ไม่หยุดมีเงาร่างคนอยู่ภายใน ดูเหมือนกำลังรับศึกหนักอยู่ ฮานลี่มองดูทุกอย่างอย่างใจเย็นและนิ่งเฉย ในตอนนี้เองมดเหล็กไฟรวมตัวกันเป็นกระบี่เพลิงสีดำเล่มหนึ่ง พุ่งเข้าฟันใส่กลุ่ม แสงอย่างรุนแรง ฮานลี่คิดว่าคนคนนั้นน่าจะต้องตายแน่นอน แต่กลับมีกระสุนสีมรกตยิงออกมา จากกลุ่มแสงนั่นกระสุนนี้ปะทะเข้ากับกระบี่ดำเกิดเสียงดังงอสนั่นมีประกายไฟสีเขียวเข้มขนาด เท่ากำปั้นสายหนึ่งพร้อมติดไฟขึ้นทันทีมดที่อยู่ตรงส่วนที่ถูกไฟนี้ล้อมไว้แยกตัวออกมาตกลงมาตายบนพื้นหลายร้อยตัว ฮานลี่อดตกใจไม่ได้กระสุนสีมรกตอันนั้นคือสมบัติประหลาดอะไรกันทำไมถึงได้ร้ายกาจเพียงนี้ แม้แต่มดเหล็กไฟที่เป็นแมลงวิญญาณธาตุไฟโดยกำเนิดยังต้านไฟสีมรกตนี้ไว้ไม่ได้ไม่ อย่างจะเชื่อเลยดูท่าของวิเศษในโลกผู้บำเพ็ญตอนมีจำนวนนับไม่ถ้วนเลยเขาช่างรู้น้อยเสียจริง เมื่อไฟสีมรกตนั้นปรากฏขึ้นก็เหมือนกับไปยั่วยุพวกมดพวกมันกระจายตัวออก พุ่งเข้าโจมตีกลุ่มแสงนั้นอีกครั้งไม่ปล่อยให้ถอยหนีไปได้ ผู้บำเพ็ญในกลุ่มแสงนั้นเหมือนจะมีกระสุนไม่พอจึงไม่ได้ยิงนัดที่สองออกมาได้ แต่ต้านการโจมตีต่อไปแต่เหมือนเขาจะสังเกตเห็นฮานลี่จึงค่อยขยับมาทางเนินทรายที่ฮานลี่ยืนอยู่ ฮานลี่มองอยู่นิ่งๆจากนั้นก็เดินต่อไปอย่างไม่สนใจ ตอนนี้เขาไม่ได้อยากชิงของวิเศษของอีกฝ่ายและไม่อยากสูญเสียแมลงกลืนทอง ให้กับคนแปลกหน้าในทะเลทรายประหลาดแห่งนี้แมลงกลืนทองของเขามีค่ามากกว่าของวิเศษ ธรรมดาหลายเท่านักเขาไม่อยากสูญเสียพวกมันโดยเปล่าประโยชน์ แต่เมื่อเขาเดินไปได้สองก้าวก็มีเสียงแหบพร่าของสตรีดังขึ้นมาจากกลุ่มแสงนั้น สหายฮานช้าก่อนข้าคือหยวนเหยาสหายฮานโปรดยื่นมือเข้าช่วยจะเป็น น้ำใจใหญ่หลวงยิ่งนักน้ำเสียงหยวนเหยาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกร้อนรนหยวนเหยาฮานลี่ได้ยินชื่อนี้แล้วก็นิ่งไปครู่หนึ่งไม่นานนักก็ค่อยๆหันตัว กลับมาโลกช่างแคบยิ่งนักถนนหินหนืดกว้างใหญ่เพียงนี้กลับมาเจอผู้บำเพ็ญเพียรสตรีที่นับว่าคุ้นเคยกัน จนเขาไม่รู้จะพูดอย่างไรดีในเมื่ออีกฝ่ายถือว่าเป็นคนคุ้นเคยกันฮานลี่ก็คงไม่โหดร้ายถึงขนาดปล่อยให้ตาย ไปต่อหน้าต่อตาได้ยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้านี้เขาเคยคิดว่าจะแอบมาหาสตรีผู้นี้เพราะมี ธุระบางอย่างและตอนนี้เป็นโอกาสเหมาะพอดีเมื่อยืนมองกลุ่มแสงอยู่ไม่นานเขาพลันร่ายอาคม ลูกที่ย่ามสัตว์อสูรข้างเอวแมลงกลืนทองนับไม่ถ้วนบินออกมาผสมโรงโจมตีมด เหล็กไฟตรงหน้าหยวนเหยา ผู้บำเพ็ญเพียรสตรีที่อยู่ในกลุ่มแสงถึงกับตะลึงงันแมลงกลืนทองตายไปพันกว่าตะวอก็จัดการมดเหล็กไฟฝูงนี้ได้อย่างง่ายดายนี่ทำให้นางตกใจจนพูดไม่ออกอยู่นาน กระทั่งฮานลี่เก็บพวกมันกลับไปอย่างไม่รีบร้อนนางถึงได้สติกลับคืนมาและลด เกราะอาคมลงหยวนเหยาหน้าตาซีดเซียวเพราะสูญเสียพลังยุทธไปเยอะดูอ่อนล้าอย่างเห็นได้ ชัดแต่ก็ยังงดงามเช่นเดิมเสื้ออคลุมสีดำที่เคยใส่ได้ถอดออกไปแล้วเปลี่ยนเป็นเสื้อเข้ารูปบางๆเผยสัดส่วน สวยงามพร้อมกับเหงื่อออกท่วมตัวกลิ่นกายที่หอมหวนของนางกำจายออกมาเป็น ระยะช่างน่าดึงดูดหลงไหลเหลือเกินฮานลี่เห็นแล้วพลันตกตะลึงยืนนิ่งแต่ก็เรียกสติกลับมาอย่างรวดเร็ว ขอบคุณสหายฮานที่ยื่นมือเข้าช่วยหยวนเหยาซาบซึ้งยิ่งนัก หยวนเหยาแย้มยิ้มยกมือคารวะฮานลี่พูดด้วยน้ำเสียงน่าหลงไหลตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ ไข่มุกวิญญาณครวน มันไม่ใช่เรื่องลำบากเกินไป ในเมื่อสหายปลอดภัยแล้วผู้แซ่ฮานต้องขอลาก่อน ฮานลี่มองนางพลางพูดออกมาจากนั้นก็หันหลังเดินจากไปโดยไม่มีท่าทีหยุดรอแต่อย่างใด เขาทำเช่นนี้ทำให้เอาหยวนเหยาที่ยังไม่คลายความตระหนกต้องถอดสีหน้ารีบ เอ่ยถามขึ้นในทันทีที่ฮานทำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรหยวนเหยายังไม่ทันได้กล่าวขอบคุณท่าน เลยหญิงงามพูดจาด้วยน้ำเสียงอ่อนแอจนผู้ที่ได้ยินย่อมต้องเจ็บปวดใจ แต่ฮานลี่ไม่คิดจะหันกลับมาเลยได้ยินแต่น้ำเสียงเย็นชาดังขึ้น ไม่ต้องขอบคุณหรอกข้าน้อยช่วยได้ตามกำลังความสามารถเท่านั้นแม่นาง หยวนโปรดรักษาตัวเองด้วยเมื่อเสียงขาดลงฮานลี่ก็เดินออกไปไกลด้วยความ คล่องแคล่วว่องไวหยวนเหยาได้ยินคำตอบเช่นนี้ก็ตื่นตระหนกจนหน้าซีดเผือด สถานการณ์ของนางตอนนี้ยังไม่ต้องพูดว่าจะเจอมดเหล็กไฟอีกหรือเปล่าแค่ ความร้อนที่นางต้องเจอก็แทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้วย่อมไม่อยากปล่อยให้ฮานลี่ผู้ช่วย ชีวิตเดินจากไปง่ายๆดังนั้นนางจึงเรียกด้วยน้ำเสียงออดอ้อนอีกครั้งแต่ฮานลี่ก็ไม่ได้สนใจเดินห่างไป เรื่อยๆเมื่อนางเห็นความการอ้อนวอนไม่ทำให้ฮานลี่ที่ใจแข็งดั่งหินอ่อนลงได้นางจึง ร้อนใจยิ่งนักจำต้องพูดประโยคที่ฮานลี่คาดเอาไว้ว่าจะได้ยินออกมา ช้าก่อนหากท่านยอมยื่นมือเข้าช่วยในการเดินทางต่อจากนี้ข้าจะยอมมอบ สมบัติสำคัญให้ไม่ให้ท่านต้องเสียพลังโดยเปล่าประโยชน์หรอกนางกัดฟันพูด สมบัติสำคัญพอฮานลี่ได้ยินที่นางพูดก็หยุดเดินเหมือนจะลังเลข้าน้อยมีระเบิดเพลิงเขียวอยู่หลายลูกยินดีที่จะมอบให้ท่านนางเห็นฮานลี่มี ท่าทีลังเลจึงรีบพูดขึ้นนอมามันคือลูกกระสุนสีเขียวเมื่อครู่หรือไม่ใช่ของธรรมดาจริงๆฮานลี่หันกลับมาช้าๆมีสีหน้าสนใจเรื่องที่ได้ยินในเมื่อช่วยแม่นางคนนี้ไว้แล้วเขาก็ไม่คิดจะไม่สนใจหรอกปล่อยนางไปยิ่งไปกว่า นั้นเขาช่วยนางไว้ก็เพราะมีเรื่องที่ต้องการอยู่เมื่อครู่เป็นแผนถอยเพื่อเดินหน้าเท่านั้น ตอนนี้แม่นางเอ่ยปากขอร้องก็ตรงกับเป้าหมายของเขาพอดีถ้าเขาจะเอ่ยปากขอ มากกว่านี้นางคงได้แต่จำใจทำตามหยวนเหยารู้ข้อนี้ดีอยู่แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะฮานลี่มีบุญคุณหรือเขาจะช่วยคุ้มครองหลักจากนี้นางก็ไม่มีตัวเลือกอื่นได้แต่อธิบายให้ฮานลี่ฟังต่ออย่างจำใจ ระเบิดเพลิงเขียวเป็นระเบิดเพลิงสูตรลับพิเศษของสำนักตะวันเขียวฝ่ายอธรรม การสร้างแต่ละลูกไม่เพียงใช้วัตถุดิบล้ำค่าจำนวนมากยังใช้เวลานานอีกด้วยพลัง ทำลายของมันสู้สีพลังเพลิงสุริยันเที่ยงแท้ของผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดได้เลย ทีเดียวข้ายังเหลืออยู่สามลูกยินดีมอบให้ทั้งหมดนางพูดสีหน้าหนักแน่นยื่นมือนำลูกกลมสีเขียววาวๆสดใสสามลูกออกมาให้ดู ฮันลี่เดินกลับมาอย่างไม่รีบร้อนมองดูทั้งสามลูกแล้วก็พูดขึ้นด้วยท่าทีธรรมดา สมแล้วที่ระเบิดเพลิงเขียวเป็นสมบัติประหลาดจริงๆแต่ด้วยของเพียงแค่นี้ข้า คงไม่กล้าจะยอมเสี่ยงหากมีภาระเพิ่มขึ้นในสถานที่เช่นนี้พลังของข้าน้อยต้องลดลง อีกเท่าตัวถ้าเป็นสหายหยวนจะกล้าเสี่ยงเช่นนี้หรือไม่ล่ะ ฮันลี่พูดด้วยน้ำเสียงแฝงความเย้ยหยันเมื่อหยวนเหยาได้ยินก็เปลี่ยนสีหน้ามีสีหน้าไม่สู้ดีอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงยิ้มออกมาพี่ฮันต้องการอะไรกันแน่โปรดพูดมาเถอะข้าไม่อยากจะอ้อมค้อมอะไรมาก นักหรือว่าท่านต้องการตัวข้าอย่างนั้นหรือเมื่อพูดเสร็จนางก็บิดเอวเล็กน้อยเชิดหน้าอกขึ้นเพื่อเห็นความอวบอิ่มสายตาที่ตื่นกลัวเปลี่ยนเป็นเย้ายวนหน้าดึงดูดแทน ฮันลี่เห็นท่าทางเย้ายวนของนางจรมีสีหน้าตกใจ ความงามของแม่นางหยวนช่างน่าหลงไหลเกินต้านทานเสียจริง แต่มันไม่มีประโยชน์อะไรกับข้าน้อยท่านประหยัดพลังเอาไว้ป้องกันตนเองเสียจะดีกว่าฮันลี่ ลูกคำมองด้วยแววตานิ่งเฉยฮึช่างป่าเถื่อนไม่รู้จักความงามไม่รู้จักทนุถนอมหญิงงามภาพกุลสตรี เรียบร้อยงดงามถูกฉีกลงเผยใบหน้าที่เจ้าเล่ห์พูดอย่างไม่สบอารมณ์ แม่นางหยวนไม่ควรพูดเช่นนี้หากไม่ใช่เพราะอยู่ในพระราชวังนภาศูนย์ที่ อันตรายเช่นนี้ข้าย่อมหลงเสน่ห์ท่านแน่นอนข้าคงปฏิเสธไม่ได้แต่ในตอนนี้หึหึ ฮานลี่พูดจนหน้าขนลุกเจ้าฝันไปเถอะถ้าไม่ใช่เพราะอยู่ที่นี่ในตอนนี้คิดว่าเจ้าจะมีน้ำยาได้โอบกอดข้า อย่างนั้นหรือหยวนเหยามองฮานลี่ด้วยสายตาโกรธเคือง ดูท่าข้าจะช่วยผิดคนเสียแล้วในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าไม่ต้องการให้ท่านต้องเอาตัว เข้าแลกไม่ต้องการคำขอบคุณของท่านข้าน้อยขอลาละฮานลี่จงใจจะยั่วโมโหนาง จึงยกมือขึ้นคารวะทำท่าเดินทางไปต่อที่ฮานอย่าได้โมโหไปข้าผิดเองข้าต้องทำเช่นใดท่านถึงยอมช่วยข้าออกจาก ถนนหินหนืดนี้เชิญท่านพูดออกมาเถอะหยวนเหยาจะทำตามโดยไม่รีรอ หรือว่าท่านไม่เห็นแก่ที่พวกเรารู้จักกันมาร้อยกว่าปีเราเคยร่วมผจญกันมาในหมอกปีศาจไม่ คิดจะช่วยข้าอย่างนั้นหรือเรื่องของสมบัติอาคมนอกจากระเบิดเพลิงเขียวแล้วข้าก็ไม่มีสิ่งใดจะมอบให้แล้วหยวนเหยาเห็นท่าทีของฮานลี่จึงพูดจาอ่อนโยนลงกลับมา น่าสงสารอีกครั้งฮานลี่มีท่าทีกึ่งยิ้มกึ่งเฉยแต่ในใจกลับรู้สึกประหลาดใจหยวนเหยาช่างรู้จักยืดได้หดได้ตามสถานการณ์จริงๆตอนนี้ใช้น้ำเสียงอ่อนแอขอความช่วยเหลือท่าทางเมื่อครู่ที่เย้ายวนชวนหลงไหล ทำให้เขารู้สึกว่านางดูงดงามสง่าแต่ขณะเดียวกันก็ทำให้เขารู้สึกแปลกประหลาดน่า ตกใจ ดูท่าผู้บำเพ็ญเพียรสตรีท่านนี้ที่บำเพ็ญจากระดับสร้างปราณจนถึงระดับหลอม รวมได้ภายในร้อยปีนี้ต้องมีของดีอยู่กับตัวแน่นอน เมื่อคิดเช่นนี้แล้วฮันลี่กลับมีสีหน้านิ่งเฉยลงหยวนเหยาจ้องมองเขาอย่าง ตื่นเต้นมีสีหน้าเฝ้ารอคอยคำตอบไม่นานเขาก็เงยหน้าขึ้นพูดอย่างคล้ายๆจำใจว่า ในเมื่อแม่นางหยวนพูดถึงมิตรภาพของพวกเราถ้าข้าน้อยยังไม่คิดจะปกป้อง ท่านก็คงจะใจจืดใจดำเกินไปแล้วแต่ข้ามีหลักการของข้าไม่ยอมทำงานโดยไม่ได้ ค่าตอบแทนถ้าท่านอยากจะมีชีวิตรอดจากถนนหินหนืดแล้วก็โปรดมอบอสูรวิญญาณ ครวนนั่นให้แก่ข้าได้หรือไม่ข้าสนใจพลังดูดวิญญาณของอสูรตัวนี้ยิ่งนัก หลังจากอ้อมค้อมอยู่นานฮานลี่ก็พูดสิ่งที่เขาอยากได้จากนางออกมาเริ่มคิดแผน ในใจไปด้วยถ้ามีอสูรประหลาดนี้แล้วเขาก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นเมื่อต้องร่วมมือกับมารกระดูกดำ แล้วหากมองไปในวันข้างหน้าจะดูแคลนพลังของสัตว์ตัวนี้ไม่ได้แน่นอน เจ้าต้องการวิญญาณครวนหยวนเหยาได้ยินแล้วก็ยิ่งเบิกตากว้างมากขึ้น เหมือนกับไม่อยากเชื่อสิ่งที่นางได้ยินทำไมหรือไม่ได้อย่างนั้นหรือฮานลี่สีหน้านิ่งขรึมน้ำเสียงเย็นชาข้ามอบวิญญาณครวนให้เจ้าเจ้าจะพาข้าออกจากถนนหินหนืดแห่งนี้ หยวนเหยามองฮานลี่แล้วถามกลับทีละคำเหมือนไม่ค่อยเชื่อพร้อมสีหน้าสงสัย ถูกต้องฮานลี่ขมวดคิ้วพร้อมพูดยืนยันเขารู้สึกลึกๆว่าอีกฝ่ายมีท่าทีแปลกๆได้ตกลงตามนี้วิญญาณครวนเป็นของเจ้าขณะที่นางตอบยืนยันกลับไปก็ แอนเอวเล็กน้อยหยิบย่ามสัตว์อสูรมอบให้ฮานลี่โดยไม่มีทีท่าลังเลแต่อย่างใด ฮานลี่มองตาไม่กระพริบในใจก็รู้สึกแปลกๆเขาดูอย่างไรก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมอีกฝ่ายเหมือนอยากจะมอบวิญญาณครวนให้เขา เหลือเกินหรือว่าวิญญาณครวนมีข้อเสียแต่ก็แค่คิดฮานลี่คิดแล้วก็รับย่ามสัตว์อสูร ด้วยสีหน้าปกติแล้วใช้พลังปราณสำรวจดูเห็นว่าวิญญาณครวนกำลังนอนหลับอยู่ ภายในถุงฮานลี่พยักหน้าเหน็บถุงไว้ข้างเอวกำลังจะพูดอะไรต่อ หยวนเหยากลับอ้าปากมีไข่มุกสีดำออกมาจากปากตกลงกลางฝ่ามือ สิ่งนี้คือไข่มุกวิญญาณครวนไว้สำหรับควบคุมเจ้าอสูรตัวนี้เพียงนำเจ้าสิ่งนี้ไป หลอมกับสมบัติอาคมด้วยวิธีปกติวิญญาณครวนก็จะเป็นของเจ้าตลอดกาลข้าได้มัน มาไม่นานนักยังไม่ทันได้หลอมตอนนี้เจ้าลบรอยที่ข้าสลักเอาไว้ก็พอแล้วหยวน เหยาอธิบายอย่างยิ้มแย้มมอบให้ฮานลี่ฮานลี่มองไข่มุกวิญญาณครวนแต่ไม่ยื่นมือออกไปรับมา เขารู้จักไข่มุกนี้ตอนอยู่ในหมอปีศาจเขาเคยส่งพลังเสียงถามเรื่องวิญญาณ ครวญกับเซียนวิญญาณม่วงและได้รู้เรื่องไข่มุกวิญญาณด้วยต่อมาเขาเห็นว่าอีกฝ่ายไม่สามารถบังคับอสูรประหลาดได้ดั่งใจปรารถนาถึงรู้ว่า นางยังไม่ได้หลอมไข่มุกวิญญาณจึงสนใจจะขออสูรมาครอง แต่ตอนนี้อีกฝ่ายมอบไข่มุกให้เขาเหมือนกับโยนของอัปมงคลใส่เขายังมีแววตาดี อกดีใจอีกด้วยทำเอาฮานลี่รู้สึกสงสัยไม่อยากรับไข่มุกไว